สำหรับคนที่จะพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด สมควรจะรู้ก็คือวิธีการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดมีกี่วิธี อะไรบ้าง แล้วแต่ละวิธีมันมีวัตถุประสงค์อะไร วันนี้เรามาคุยกัน ตามครับ ครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด บางคนก็ไม่รู้ว่าการผสมพันธุ์ปลากัดแต่ละอย่างที่คุณผสมกันน่ะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรามาแจงกันแล้วก็แต่ละวิธี มันจะ แตกต่างกันยังไงแล้วก็มันมีวัตถุประสงค์ยังไง จริงๆแล้ววิธีการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดมันจะมีทั้งหมด ก็4วิธีด้วยกัน ก็คือ inbreed 1 line breed 2 outline breed แล้วก็ cross breed 4วิธี แต่ละวิธีมันก็คือผสมปลากัดเหมือนกันคือเอาพ่อแม่พันธุ์ผสมกันแต่ละวิธีมันก็ มีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าวัตถุประสงค์มันไม่เหมือนกัน ก็เริ่มจาก inbreed ก่อน inbreed นี่คือเป็นการผสมปลากัดแบบเลือดชิด นะผสมปลากัดหรือเลือดชิดซึ่ง เอาพี่กับน้องมาผสมกันอะไรประมาณนี้เอาพี่กับน้องในคอกเดียวกันมาผสมกันหรือว่าเอาพ่อกับลูกมาผสมกัน คือผสม ใน คอกเดียวกันอ่ะพี่กับน้องผสมกันพ่อกับลูกผสมกันแม่กับลูกผสมกันอะไรพวกเนี้ยเพราะ inbreed วัตถุประสงค์มันก็คือเพื่อเป็นการไล่ F การไล่ F ก็คือการทำให้สายเลือด นิ่งขึ้นทำให้สายเลือดชิดขึ้นเพื่อให้เกิด เปอร์เซ็นต์ปลาที่เราพัฒนาเยอะๆบางคนกลัวเรื่องนี้ข้อนี้มือใหม่กลัวมากผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่า เราอย่าเอาบริบทของปลากัดไปเทียบกับพวกหมาพวกแมวเพราะพวกหมาพวกแมวอ่ะมันเกิดลูกทีนึง 4-5 ตัว แต่ ไอ้ปลากัดเนี่ยมันเกิดทีเป็นร้อยเพราะฉะนั้นธรรมชาติมันอนุญาต ให้พี่กับน้องมันผสมกันได้ โดยพอผสมกันปุ๊บมันจะไม่เกิดปัญหาเรื่องพิการในF แรกๆในรุ่นแรกๆ ก็คือ มันจะเกิดกรณีเลือดชิดได้ก็ต่อเมื่อเราผสมกัน เยอะๆเยอะๆเยอะหลายหลาย F หลาย F ก็คือจนเลือดนิ่งแล้วแล้วเราค่อยมากลัวว่าเลือดจะชิดไหม เรื่องเลือดชิดคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราผสมกัน ประมาณ 4-5 F กันไปแล้ว ก็ยังไม่ชิดเลย ใช้เวลาเป็นปีจึงจะเลือดชิดได้ที่เอาพี่น้องผสมกันนะ เวลาได้พ่อลูกเอ้ยพ่อกับแม่ผสมกันปุ๊บได้ลูกมาเอาลูกผสมกันปุ๊บแล้วลูกออกมาอีกเอาหลานกับหลานผสมกันปุ๊บก็ได้ลูกมาอีกเอาเหลนกับเหลนมาผสมกันอีกก็ได้อีกเป็นการทำให้เลือดชิดเพื่อเป็นการนี่คือ วิธีการพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีเพราะว่าการทำอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดสายเลือดนิ่งพอสายเลือดนิ่งปุ๊บมันก็จะเป็น สายพันธุ์นั้น แล้วก็สายเลือดของมันจะเข้มข้นด้วยอันนี้คือ inbreed นี่คือข้อที่หนึ่ง นี่คือวิธีที่หนึ่ง inbreed วิธีที่สอง ก็คือ line breed line breed นี่คือ ประมาณเดียวกับ inbreed ประมาณเดียวกันคล้ายๆกัน คือการผสมในเครือญาติ ในเครือญาติ อาจจะเป็น ลูกพี่ลูกน้องกันพี่กับน้องคนละคอกกันอีกคอกหนึ่ง พ่อกับแม่แล้วก็อีกคอกหนึ่ง น้ากับ อาอะไรเนี่ยพอได้ลูกมาปุ๊บก็เอาลูกกับลูกมาผสมกันหรือเอาลูกไปผสมกับน้ากับอาอะไรพวกนี้ เป็น line breed เป็น line breed ก็คือผสมในเครือญาติแบบเลือดชิดก็คือสมมติเราทำปลาปุ๊บเราได้มาหลายคอกแล้วเราเอาพวกเนี้ยมาผสมกันผมจะใช้วิธีนี้ส่วนมากผมจะใช้วิธีนี้ เพราะว่าเวลาเราแลก F กันดีแล้วก็ใช้วิธีเนี้ยผสม line breed กัน ในเครือญาติก็คือจะทำให้เลือดชิด ห่างกว่าไอ้วิธี inbreed คือแบบเลือดชิดมากๆแต่ถ้า line breed นี่มันจะเป็นแบบผสมแบบเครือญาติแต่เลือดจะห่างขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็คือเป็นวิธีไล่ F เหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงความเข้มข้นมันจะสู้ inbreed ไม่ได้หรอก นะครับอันนี้ line breed ทีนี้ เอา line breed เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่ง เอา line breed คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่มาจากคนละที่กันมาจากต้นกำเนิดคนละที่กันคือไม่ได้เครือญาติเลยคือสายพันธุ์เดียวกัน สายพันธุ์เดียวกันอย่าง Super Red เข้ากับ Super Red เนี่ยเราได้ Super Red มาจาก เชียงใหม่กับ Super Red สุไหงโกลกมาเข้ากันปุ๊บอันนั้นเขาเรียกว่าเอา line breed ในสายพันธุ์เดียวกันซึ่งส่วนมากก็คนทำปลากัดใหม่ๆก็จะใช้วิธีเอา line breed แต่ก็ไม่มีใครส่วนมือใหม่จะไม่ค่อยรู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าเอา line breed เพราะว่าการผสมพันธุ์ปลากัดเวลาคุณซื้อปลามาคุณก็จะซื้อมาอีกที่หนึ่งตัวผู้อีกที่หนึ่งตัวเมียอีกที่หนึ่งมาผสมกันอันนี้เขาเรียกว่าเอา line breed แต่เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะนั่นคือเอา line breed ก็คือทำให้เป็นสายพันธุ์เดิม ยังให้เป็นรูปแบบของสายพันธุ์เดิมอยู่แต่มันจะไม่เหมือนกับ inbreed กับ line breed เพราะว่าเราซื้อพ่อมาที่หนึ่งแม่มาที่หนึ่งเนี่ยมันก็เกิดความห่างของเลือดระดับหนึ่งมันก็เกิดเป็นปลาที่ปลาทิ้ง เสียส่วนใหญ่แล้วก็ปลาใช้ได้นิดหนึ่งพอทำ out line breed เสร็จเราก็ต้องกลับมาทำ inbreed นั่นคือวิธีการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด ทีนี้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือ cross breed cross breed เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดก็คือข้ามสายพันธุ์ เพื่อจะ สร้างสายพันธุ์ใหม่ๆ เพื่อจะสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆ ก็คืออย่างเราอยากได้สายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ย เราก็เอาปลาอีก สายหนึ่งเข้ามา กับอีกสายเข้ามาปุ๊บมาเข้ากันปุ๊บเพื่อให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ๆยกตัวอย่างเอายกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีกาเล็กซี่มุกทองเนี่ย กาเล็กซี่มุกทองเนี่ย ก็คือคุณเอาปลากัด สาย คุยนี่แหละสายคุยเข้ามาตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวนึงก็คือเป็นปลาสาย copper เพราะว่าสายคุยก็คือเราเอา ของคำว่าไอ้นี่แหละพวกตระกูล กาเล็กซี่มันก็อยู่ในสายคุยต้นสายมันก็คุย เราพวกคุยกาเล็กซี่เนี่ยมันผสมกับ มุกทองเอ้ยไม่ใช่มุกทอง copper พอผสมกันปุ๊บเราต้องการให้ไอ้มุกที่เคยเป็นสีน้ำเงินเป็นสีเขียวพวกเนี้ยให้กลายเป็นสี ทองแต่มันไม่ใช่สีทองทีเดียวมันคือสี copper สีคือสีนาค นะสีทองแดงนะสีทองแดง ก็นั่นคือการเขาเรียก crossbreed ที่เราเจอปลาสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเขาทำจาก crossbreed แต่ในกรณีของ crossbreed เนี่ยไม่ใช่ว่าพอทำเสร็จปุ๊บเอาอย่างที่ผมบอกว่าเอา koi มากับ copper มาเข้ากันปุ๊บจะได้อย่างนั้นทั้งคอกไม่ใช่ มันจะได้เปอร์เซ็นต์มานิดเดียว ทีนี้ความวัตถุประสงค์มันก็คือนี่แหละ คือเราต้องการสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆของ crossbreed แต่ทุกอย่างทีนี้เรามาดูกันว่าเวลาเราจะพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดเรายกตัวอย่างเริ่มจาก เอา line breed ก่อน เอา line breed ก็คือเราซื้อปลาจากที่หนึ่งมากับอีกที่หนึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกันมาเข้ากันปุ๊บ จะเกิดลูกออกมา เป็นสายพันธุ์เดิม ถ้าเป็นพวกยีนนิ่ง พวกสีเดียวพวกเนี้ยมันก็จะเป็นอย่าง super red เนี่ยก็เป็น super red ทั้งคอกแต่ถ้าอย่างไอ้พวก ตระกูล galaxy พวก multicolor พวกเนี้ยมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์เป็น galaxy multicolor นิดหนึ่งแล้วก็เป็นปลาสีเขียวทิ้ง ชุดหนึ่ง ในกรณีที่เรา เอา line breed เนี่ยเราได้เอามาผสมแล้วเอาพ่อแม่พันธุ์จากคนละที่มาผสมกันแล้วสายพันธุ์เดียวกันนะผสมกันแล้วปุ๊บ ได้ลูกออกมา แล้วก็ กลับไปที่ inbreed เลย ก็คือกลับไปที่วิธีที่หนึ่งเพื่อต้องการให้สายเลือด ชิดขึ้น นิ่งขึ้น อันนั้นวัตถุประสงค์คือเราต้องการทำอย่างนี้ บางคนที่ผมบอกว่ามือใหม่ส่วนมากจะกลัวกลัวเรื่องนี้มากๆเลย ไม่กล้าเอาพี่น้องผสมกัน ที่ผมบอกว่า สมควรอย่างยิ่งที่จะเอาพี่น้องผสมกัน ในกรณีที่เราทำชั้นแรก นะครับ นี่คือความแตกต่างของการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดเลย ถึงกรณีนี้ก็มาพูดถึงกรณีของ crossbreed crossbreed คือเราต้องการสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ย ก็ใช้วิธีเดียวกัน เอา line breed ได้แหละ ก็คือมันเหมือนกัน มันคล้ายๆกัน ก็คือเราเอาอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เอา ตระกูล koi มาเข้ากับพวก copper เนี่ยปุ๊บ ลูกที่ออกมาก็จะเป็น copper ส่วนใหญ่ เป็น copper แบบเสียๆมีตำหนิมีอะไร เยอะแล้วก็จะเป็นมุกทองออกมาหลุดออกมา ไม่กี่ตัว ทีนี้เราก็เอาพวกมุกทองเนี่ยกลับมาที่ inbreed อีก ผสม inbreed สักพักหนึ่งมันก็จะได้ลูกออกมา พอได้ลูกมาปุ๊บเราก็สามารถ ผสมในลายรูปแบบ line breed ต่อได้อีก นี่คือการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด มันจะเป็นเส้นทางประมาณนั้นจะวน loop อย่างเงี้ย คือขั้นแรก เราซื้อจากที่อื่น คือเริ่มต้นเราต้องซื้อจากที่อื่นอยู่แล้วแหละ เราคงจะไม่ไปช้อนมาพัฒนากันเลย นะครับ เราซื้อจากที่อื่นมา สายพันธุ์เดียวกันมาผสมกันปุ๊บพอได้ลูกมาปุ๊บเราก็จะกลับ ไปที่ inbreed เราจะกลับมาที่ inbreed เหมือนกันถ้าเราพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆ เอาคนละสายพันธุ์มาผสมกัน ผสมข้ามสายพันธุ์เนี่ย ลูกที่ออกมาปุ๊บได้ตามสเปคที่เราต้องการ แล้วก็กลับมาที่ inbreed พอ inbreed สักพักหนึ่งมันก็จะมีลูกหลานเยอะแล้วก็มา line breed พอ line breed เสร็จจนถึงขั้น สายเลือดชิด ทำกันเป็นปีๆเลยจึงจะสายเลือดชิด พอเริ่มชิดปุ๊บ เราค่อยเอา line breed อันนี้คือมันเป็น loop ของการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด มันมีอยู่แค่นี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ